เรื่องราวพระสังกัจจายน์ นานมาแล้วในเมืองอุเชนี แคว้นอวันตี อินเดียโบราณ เกิดเด็กชายคนหนึ่งในตระกูลพราหมณ์ชั้นสูง มีผิวพรรณผ่องใส ฉลาดเป็นเลิศ ชื่อว่ากัจจายนะ ตั้งแต่เด็กก็ได้รับการเรียนพระเวทและศาสตร์ต่างๆ จนแตกฉาน เมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม พระเจ้าจันทรปัชโชต กษัตริย์แห่งแคว้นอวันตี ทรงโปรดให้เป็นอาจารย์และที่ปรึกษา วันหนึ่งได้ยินข่าวเรื่องพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ธรรมอันสูงสุด จึงส่งกัจจายนะไปอัญเชิญพระองค์มายังแคว้นอวันตี กัจจายนะเดินทางไปพบพระพุทธเจ้า พอฟังธรรมเพียงครั้งเดียว จิตใจก็เกิดความเลื่อมใสและทิ้งยศศักดิ์ขออุปสมบท และไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ด้วยปัญญาและความเข้าใจธรรมอย่างลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า เอตทัคคะ ผู้สามารถขยายความธรรมที่ย่อให้พิสดาร พระมหากัจจายนะจึงเป็นครูสอนธรรมแก่ผู้คนจำนวนมาก อธิบายหลักธรรมที่ยากให้เข้าใจง่าย การเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นพระสังกัจจายน์ การต่อมาในคติพุทธมหายานและความเชื่อไทยจีน มีการผสมตำนาน ทำให้ท่านถูกวาดและปั้นเป็นพระอ้วนท้วน หน้าที่ยิ้มพิมพ์ใจ พุงพลุ้ย อันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ ชาวบ้านบูชาท่านเพื่อขอความสุข ความร่ำรวย ธรรมะจากพระสังกัจจายน์ หนึ่งยิ้มแม้ในวันที่เหนื่อย เพราะรอยยิ้มทำให้ใจเราสว่าง และเป็นทานแก่ผู้อื่น สองอย่าหลงเพียงเปลือกนอก ความสุขจริงอยู่ที่จิตที่สงบ สามถ่ายทอดความรู้ให้เข้าใจง่าย คือการให้ทำทานอันสูงสุด สี่อิ่มใจสำคัญกว่าอิ่มท้อง ห้าความเมตตาคือทรัพย์แท้ที่ไม่มีวันหมด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้คุณผู้ฟังมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ